สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ มาที่เรือนระดา รู้ไหมคะว่าตามรอยละครพรหมลิขิตเบลล่าเอ่ยเอ่อโป๊ปเอ่ยรู้หรือเปล่าบุพเพสันนิวาสมาถ่ายที่เนี่ย คุณนายยลดาเป็นเจ้าของเรือนระดาที่ลงทุนไปตั้ง สองพัน ล้านที่ดินตั้งเกือบร้อยไร่ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะโตโน่จะบุกมาที่นี่นะคะ มาถ่ายละครของช่องวันผู้กำกับคนนั้นมาวางแผนแผนที่ไว้แล้ว แล้วไม่อยากจะบอกว่าคุณยลดาเนี่ยนะคะ อีกอาทิตย์ละสองอาทิตย์นางจะดังระดับทั่วประเทศอุบไปก่อนไม่บอกให้คุณผู้ชมไปเดาเอาเองก็แล้วกันว่ายลดามีอะไรเหรอถึงจะทำให้แบบเป็นข่าวดังระดับประเทศที่จะดับใครบางคนนะอู้ฟังแล้วขนหัวลุกเลยนะคะ ไม่เอากินดีกว่า เดี๋ยวมันจะไม่ exclusive มานี่เลย ที่เรือนระดาเนี่ยเขามีร้านอาหารด้วยนะคะ นี่เขาเรียกว่าผัดสามเหม็นนะคะคุณผู้ชม มันก็จะมีอันเนี้ยสตอนะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยชะอมนะ แล้วก็มีกระเทียม นี่แหละที่เขาบอกว่าผัดสามเหม็น มันจะเหม็นได้ยังไง มันหอมจะตายกินแล้วมันอร่อยโอ้ยพูดแล้วน้ำลายสอขอกินเลย อืม สุดยอด อร่อยมาก อืม นี่ไงแกงรันจวนต้องกินให้ได้เลยตามรอยละครพรหมลิขิตนะ นี่นี่นี่เห็นไหมคะคุณผู้ชมเนี่ยเคยกินกันหรือเปล่าเนี่ยแกงรันจวนเนี่ย นี่นี่นี่ แล้วตอนนี้นะที่เรือนระดาเนี่ย เขาจัดให้คนเข้ามาเที่ยวเขาเพิ่งจัดนะ ตามรอยพรหมลิขิตไง มีชุดไทยให้เช่าด้วย เก็บคนละร้อยเข้ามานี่ร้อยหนึ่งเนี่ยนะ ไปแลกบัวลอยไข่หวานนี่ด้วยอร่อยมาก แลกน้ำแข็งใสได้ด้วยนะเข้าไปข้างในนะ มีเรือนแบบของทุกภาคเลย ลงทุนตั้งเกือบ สองพัน ล้านเนี่ยละครดังๆทุกเรื่องเลย แม้กระทั่งหมอยา มาริโอยังมาถ่ายที่นี่เลยเธอ รู้หรือเปล่า แล้วเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะจัดงานนะ มาจัดงานที่นี่ดูเสร็จที่แม่นั่งกินอยู่เนี่ยสวยอย่างกับพระราชวังเลยนะ จัดงานปีใหม่จัดงานเข้าดาวจัดงานวันเกิดจัดงานสัมมนา หรือว่าจะมาถ่ายรายการสินค้าที่นี่ทำได้เลย แล้วก็ TikToker YouTuber มาเลยมีชุดไทยให้เช่า มาตามรอยแม่แกะแม่กระเกดพรุ่งนี้มีถ่ายละครมาดูได้เลยนะ มาเลยค่ะ มีอาหารอร่อยอร่อยเนี่ยเขามีร้านอาหาร อืม อร่อยมาก นี่อันนี้เป็น สามชั้น คั่วพริกเกลือ นี่นี่นี่ดูสิเขาให้กระเทียมมาเนี่ย อืมสุดยอด นี่ให้ห้าดาวเลยนะ อืม อร่อยมากอ่ะ อืมแล้วคุณดูนะเนี่ย ดูถ้วยชาม นี่ทองคำทั้งนั้นเลยนะเธอ เนี่ยเธอดูสิเนี่ย ดูปลานี่เนี่ย โอ้โห สุดยอด นี่ดูไข่ ไข่ปู ไข่เจียวปูน่ากินมากคุณผู้ชมเนี่ยดูสิเนี่ย